สวัสดีครับมาดู เป็น เตาไมโครเวฟนะครับของ Samsung นะครับ รุ่น Ceramic Insight นะครับ แล้วก็ผมก็แกะออกแล้ว แกะฝาออกแล้ว แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่า ตัวนี้ อาการมัน เดี๋ยวติดเดี๋ยวมานะครับ วัดก็ไม่ช็อต วัด แมกนีตอนไม่ช็อตนะครับ แต่มาดู ก็คือ แกะออกมาดู ตัวนี้ครับมันโยก น่าจะเกิดกับตัวนี้ครับที่ไม่ แน่นหนาแล้วก็ความถี่อะไรออกมา มันไม่ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับเดี๋ยวร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างอาการนะครับ อาการของเครื่องนี้ครับ วัดดูแล้วก็ ไม่เสียนะครับ เวลาวัด จะมีเสียงดังนะครับ วัดปุ๊บเห็นไหมครับ เส้นตั้งคุณหนึ่ง ขึ้นโอห์มทั้งสองข้างนะครับสลับดู เข้ากัน แล้วก็ชุดนี้ไม่ลงโครงนะครับ วัดแล้วไม่ลงโครง เห็นไหมครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมาใหม่ก็เป็นของเทียบ จากไพศาล ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาลองเช็คดูครับว่า ช็อตไหม ไม่ลงนะครับ สลับไม่ลงโอเค ลองสลับดูนะครับ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอเคนะครับ แล้วก็มาดูวัดโอห์ม วัดโอห์มเท่าไหร่ วัดโอห์มอยู่ที่3 โอห์ม3 โอห์มนะครับโอเค เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวผมประกอบดูนะครับ ว่าเครื่องจะร้อนไหม ประกอบแล้วครับก็ยึด เข้าลงโครงพอดี ลองเสียบดูครับ ก็คือประเด็นอันนี้เช็คแล้วไม่เสียตัวนี้ไม่เสีย ไม่ช็อตนะครับตัวนี้ก็ฟิวไม่ขาด แล้วก็เอา ก็อาการก็คือ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไม่ร้อนครับ ทำงานปกติแต่อยู่ที่ร้อนกับไม่ร้อนก็คือ วัดแล้วไม่เสียตัวนั้นนะครับแต่มันมีรอยโยกก็เลยเอา ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเลย มาลองดูว่า จะ ร้อนไหมครับจะเจ๊งหรือจะไม่เจ๊ง มาดูกันครับ สวิตช์ เครื่องปิดแล้ว ไฟก็ปิดปกตินะครับ เดี๋ยวเป็นการหมุน การหมุนก่อน หมุน เป็นน้ำนะครับใส่น้ำ เอาเป็น ต้มแกง เมนูต้มเนาะ ไมโครเวฟ กำจัดกลิ่นตั้งนาฬิกา10 วินาที10 นาที30 วินาที ลองดูครับ7 นาทีเป็นไง เครื่องก็ทำงานนะครับ พัดลมทำงานอะไรหมดเลย เรามาลองดูว่าร้อนไม่ร้อน ดูนะครับจากตัวนี้ครับนี่ เริ่มมีควันนะครับเพิ่งได้ไป3 นาที ควันกำลังออก น่าจะ ไม่มีปัญหาผมลองหยุดดูนะครับ ควันขึ้นเลยครับ ควันขโมงเลย อู้ร้อนครับ ใช้ได้ครับร้อน นะ ไม่มีปัญหาครับเรียบร้อยครับ ไม่เจ๊งครับคลิปนี้ไม่เจ๊งครับ ใช้งานได้ครับ โอเค สรุปก็คือไม่ในตอนนี้ชำรุดนะครับ เกิดอาการตัวนี้ก็คือเดี๋ยวติดเดี๋ยว ทำงานเดี๋ยวไม่ทำงาน เกิดจากไม่ในตอนตัวนี้นะครับ ตรงที่ครอบแม่เหล็กไว้นี่ เกิดอาการคลอน โยกได้ ปกติจะโยกไม่ได้เนาะ ก็สรุปก็คือแมกนีตรอนตัวนี้ครับ รุ่น OM 7 5S 31นะครับ เกิดอาการเสียนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปหนึ่งตัว ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ